วันนี้ก็เป็นวันสอบ ประกอบใจวันดีวันดีที่อมุตตโศกอุตตมโยเทพะ อุตตมะเศรษฐาอุตตมะไอยา อุตตมะ ภาวันนี้เป็นวันลาภาลำเลิศวันประเสริฐยามดี ยามแพ้ข้าศึกศัตรูเป็นวันสัมพันยูถ้าลงแผ่นแก้วผายผ่านแอวสงสารสัม บานนี้ออกประเทศ คอยประเทศเท้าอ่อนโยนยามนี้ก็ยามอุตตมะมังคลา คุณนาดีแห่งแล้วกองแก้ว อีของกินดีมีทุกเยื่อง มีเครื่องพร้อมเต็มพานองกันมาสะพาด อาติกาเลในกาละเมื่อนั้นยังมีพระญาณคราช มีอำนาจท่วมทนธรณีมีมนต์ที่เป็นอันมา นักสนมอาจนาลีก็มีใจมักใครบวช ก็เลยลวดวางเมืองบ่อเครื่องใจสั่งสักสิ่งมีทั้งลูกแก้วกิ่งเสน่หา มีทั้งบิดามารดาแก่นไทย ห้องหำให้อยู่วิงวอนพระนครจากหนีจาก พระยานาคกอด กับเพศเพียนกายา กลายมาเป็นชายหนุ่มน้อยนาซื่อซอยสมศรีมาถึงผู้ดี พระมุนีตนประเสริฐพระยานาคก็กมเกตพนมกร ว่าพันเต ผู้ข้าไว้เจ้าผู้อาหังอันว่า ผู้ข้าจะขอมาบวชในพระศาสนาเมื่อนั้นองค์พระสัทธา ก็มีใจกรุณาให้มาบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ พระลงศีลสองร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วพระหน่อแก้วก็เข้ามาอยู่ในศาสนา ทรงวิปัสสนาลายเวลาลำเลิศกรรมนั้นเกิดตามมาแต่เวลาชาติปางก่อน เฮาฮอดบ่อนที่สงัดใจวิพัฒน์ไปมา นาคานาเลเพศนั้นก็สูญหายกลับกลายเป็นพระญานาคดังเก่า เณรน้อยเล่ามาเห็นตกใจเป็นอันมาก ก็จึงฮ้องออกปากเสียงดังเสียงเนืองนำมีกอง ในแห่งห้องกุฎีเมื่อนั้นพระมุนี จนผ่านแผ้วจึงเฮียกเอานาคแก้วมาถามหาเหตุ พระญาณาก็ก้มเกศพนมกร ขอพระนครโปรดเยือนโทษทานโทษทอนอันใดกระทำผิด ในจิตใจทุกสิ่งเมื่อนั้นพระภิกษุและสามเณรจึงเจรจากันว่า สงสัยเหตุสิ่งไรจึงให้เดรัจฉานมาบวชในพระศาสนาได้ แม้ว่าพระแก่นไทยบ่ได้เล็งเห็น เมื่อนั้นสัมพันญูตนผ่านแผ้ว พระก็หูบ่แพ้แล้วหากอดโทษไว้ให้เป็นเหตุแก่เศรษฐี พระก็เทศนาสั่งสอนแก่สัตตนิกรผู้อ่อนซอย พระยอดซอยสัมพัญญูตนเป็นครูแก่โลกนำสัตว์พ้นออกจากโลกโอคะสงสารว่าดูลาพระยาอาเขย เจ้านี้เป็นสัตว์เดรัจฉานนักใหญ่บ่สมควรมาบวช ในพระศาสนาแก่นไทยเพื่อเจ้าคืนเมื่อเลี้ยงลูกเต้าและเมียหัก ขอเฮือเจ้าทำบุญยาขาดเฮือเจ้าตักบาตรทุกวันศีลศีลห้าอย่าได้ขาดเทียมตน แม้นว่าศีลแปดเฮือเจ้าจือเนอนาคเนอเมื่อนั้น สัมพัญญูตนผ่านแผ้วพระเทศนาสั่งแล้ว พระนาคแก้วปนมกรพระนครทูลสั่ง น้ำตาหลั่งไหลตกมือตีอกลูบไหล พระแก่นไทยบอกให้มาบวชในพระศาสนาเสียแล้ว พระญาณก็ยกมือขึ้นใส่เก้านบนอบเจ้าทูลลา หนีออกจากเขตเพศนั้นก็สูญหายกลับกลายเป็นพญานาค อวยนาเฮาสู่เมืองคนคนทั้งหลายจึงได้ชื่อว่าทำขวัญนาคด้วยนาฝากชื่อไว้ จึงได้สืบสานกันมาจนกาลบัดนี้แล อันนี้ความเป็นมา เป็นไปเป็นมาของ เจ้านาค